สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีพิจิกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาความรักของคุณนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ จะเป็นคอนเทนต์ของคนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เอาที่ความรักของคนโสดเลยแล้วกันนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คนโสดจะได้เจอราศีมังกร พฤษภแล้วก็พิจิกนะคะ วันเกิดของเขาน่าจะเป็นคนที่เกิดตรงกับวันจันทร์ อังคาร เสาร์ อาทิตย์นะคะ 4 วันนี้เนาะ จันทร์อังคาร เสาร์ อาทิตย์นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่เกิดตรงกับวันดังกล่าวนะคะ ทีนี้มาดูกันซิว่าอดีตที่ผ่านมาความรักของคนโสดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คือสถานะโสดในที่ผ่านมาคือแบบเฮ้ยโสดไหมหรือว่าไม่โสดอะไรอย่างงี้เนาะ จริงๆอดีตที่ผ่านมาความรักของคนโสด เดี๋ยวขอหยิบก่อนนะคะ คนโสดที่ผ่านมา คือน่ารู้สึกว่า คุณไม่ได้โสด อดีตที่ผ่านมากลุ่มของคนโสดที่ผ่านมาคุณไม่ได้โสด คุณมีคนให้ สานสัมพันธ์แล้วกัน ใช้คำว่าสานสัมพันธ์แล้วเนาะ แล้วแต่ว่า มันอยู่ในสถานะที่ดูคลุมเครือแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนด้วย แล้วก็ประเด็นที่สำคัญคือคนนี้ที่คุณคุยด้วยเขาอะ เหมือนมีเจ้าของมีครอบครัว นะคะ แล้วเขาก็แอบมา กิ๊กๆกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือนี่น่ารู้สึกว่าพิจิกอะ ไปชอบคนที่มีครอบครัว ไปชอบคนที่มีแบบมี พันธะ นะคะ มันออกมาฟีลประมาณนี้นะ เพราะว่าไพ่เดวิลขึ้นมาชัดเจนมากนะคะ ชัดเจนจะเป็นตรงๆก็คือลักษณะเหมือนแบบไปแอบคบแอบอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เอาตรงๆเลยนะคะ ไม่อ้อมค้อมนะ เพราะว่าช่องนี้น่าไว้ใครไม่เป็นนะคะ ความรัก ทีนี้พอมาปัจจุบันล่ะ เป็นยังไงชีวิตของคุณ
นี่ไง
ปัจจุบันก็ดูไม่ค่อย
เขาเก็บไว้
มีความสุขเท่าไหร่
ที่เขาเก็บไว้อยู่ในใต้ดิน
ปัจจุบันดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เลยอะ มันมีความแบบ แอบคิดถึงอะ มันมีความคิดถึง เขาดูนิ่งไปแล้วนะ คนเนี้ย คือน่ารู้สึกว่า คุณกับเขามันมีความเงียบไปแล้วอะช่วงหนึ่ง เขาก็ดูนิ่งๆไป
ดำดำ
นะคะ นิ่งก็คือหมายถึงว่า ไม่ได้พูดกับเรามาสักระยะหนึ่งนะคะ คุณเองก็รู้สึกเหมือนแบบ จะรอคอยดีไหมวะ ใจหนึ่งก็อยากให้กลับมา อีกใจหนึ่งก็คือยังอยากเจอหน้า ยังอยากเห็นหน้าเขาอยู่ นะคะ คือบางครั้งคุณกับเขาอะยังอาจจะเห็นยังอยากจะเขาเรียกว่านะยังอาจจะยังเจอกันอยู่เห็นหน้ากัน แต่ว่าไม่ได้ทักไม่ได้คุยกัน นานๆทีถึงจะได้คุยกัน นานๆทีถึงจะได้ส่งข้อความหากันอะไรประมาณนี้ หรือนานๆทีมาเจอกันอะไรประมาณนี้ นะคะ มันอยู่ในหมวดของความเป็นไพ่ The Moon The Moon ก็มันก็ชัดเจนว่าเหมือนแบบ มันจะไม่ได้คบต่อ ส่วนจะคบต่อก็จะยาก ถ้าคบต่อก็คือยากอยู่พอสมควร ถ้าพูดถึงความรู้สึก ความรู้สึกของเขานะ ณ ตอนนี้ที่มีกับคุณนะ เขาเหมือนเปิดตัวเลือกมีคนคุย แล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่นในตอนนี้ด้วย นะคะ ในตอนนี้ ขอดูความรู้สึกของเขาลึกๆหน่อย ที่มีกับคุณ คือน่ารู้สึกว่าการที่เขาจะประคองคุณเอาไว้ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งมันค่อนข้างยากสำหรับเขาแล้วอะ เขาเลือกที่จะเป็นฝ่ายนิ่งเงียบแล้วก็หายไป แต่ไม่ใช่ว่าหายไปแบบปุบปับเลยนะ คือเหมือนลักษณะมันแบบค่อยๆเนียนอะค่อยๆออกไปจากชีวิตคุณจะมาแนวนี้ เพราะฉะนั้น กลุ่มของคนโสดในเดือนนี้ก็จะยังอยู่สถานะโสดเหมือนเดิมนะคะ มาขอดูคำแนะนำเรื่องของความรักของคุณหน่อย นี่น่าจะไม่ลงรายละเอียดแบบ ดีเทลแบบเรื่อยๆไม่พูดนะ คือน่าจะเอาแค่แบบ เอาแบบเนื้อๆคือ ชัดเจนไปเลยว่าโสดหรือไม่โสดนะคะ เดี๋ยวนะ ความรักที่ยิ่งใหญ่มีค่าแก่การรอคอย จริงๆคุณเองอยากจะได้ความรักที่ เป็นรักแท้ เป็นรักที่สมหวัง แต่ว่าคนคนนี้น่าจะยังไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ ก็ลองเปิดใจตัวเลือกใหม่แล้วกัน รอดูว่าเผื่อเดือนหน้ามีคนที่ถูกใจกว่านี้ก็ได้ หรือว่า เอาง่ายคนนี้ไม่กลับมานะ ตอนนี้ เดือนนี้คือเขายังไม่กลับมานะ เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่คนเดียวก่อนเดือนนี้ move on ตัวเองให้ได้ก่อนแล้วกันเดือนนี้นะคะ เขาก็จะเล่นแบบฟีลแบบนิ่งๆเนียนๆไป ค่อยๆออกจากชีวิตเราในเดือนนี้ นะคะ โอเคต้องขออภัยที่แบบต้องพูดแบบคำตรงๆ มาดูที่ ชาว สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ไม่ชัดเจนก็คือแบบคลุมเครือเนาะ ก็จะมีราศีกัน สิงห์ แล้วก็กรกฎนะคะ กันสิงห์กรกฎนะคะ ที่จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องราวความรักของคุณ วันเกิดของเขาเกิดตรงกับวันเสาร์ วันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันพฤหัสนะคะ มาดูความรักของสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะเอาอดีตที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาก่อน คือสถานะไม่ชัดเจนที่อดีตที่ผ่านมาก็มองว่า เดี๋ยวนะ อาทิตย์ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็มองว่ายังคงไม่ชัดเจนเหมือนเดิม คุณยังคงทำตัวแบบว่ามีเพื่อนมีกลุ่มมีสังคม แต่ทำตัวค่อนข้างเหมือนคนโสด คุณจะทำตัวลักษณะเหมือนแบบ มีคนให้คุยก็เหมือนไม่มี คือเรียกง่ายๆว่าก็คือแบบ คุณคุยกับคนอื่นได้แบบ คุยกับได้ทุกคนทั่วๆไปอะคุณไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องแบบเป็นแฟนกันแบบจริงจัง คุณเป็นคนที่มีสังคมมีเพื่อนฝูง แล้วก็เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมเข้ามีปาร์ตี้อยู่บ่อยๆ คุณก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าต้องแคร์ใครอะ ไม่มีฉันก็อยู่ได้อะไรประมาณนี้ ส่วนเขาเอง คนที่คุณคุยด้วยนี่น่ารู้สึกว่ามันจะเป็นฟีลลักษณะเหมือนแบบ ก็ไม่ได้แคร์อะไรประมาณนี้เหมือนกัน เขาก็พร้อมที่จะไปได้ทุกเมื่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มไม่ชัดเจนในที่ผ่านมาก็ยังคงเป็นความคลุมเครือไม่ชัดเจน ดวงของคุณก็ยังเหมือนดวงคนโสดอยู่ดีอะในที่ผ่านมา แล้วปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นยังไงบ้าง คุณอยากเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตให้กับตัวเองนะในณปัจจุบันนี้ คือน่ารู้สึกว่า คนที่คุณไปคุยด้วยนะตอนเนี้ยเหมือนเขาอยากจบอะไรบางอย่างนะ เดี๋ยวนะคะ แล้วคุณเองก็อยากจบแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ คุณพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองปรับความรู้สึกของตัวเองแล้วก็บอกตัวเองว่าต้องรักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม แต่พยายามมองหาคนดีๆในชีวิตไหมอยากมองหาคนดีๆในชีวิตอยากจะมองหาคนที่จะมาเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตที่แบบว่าเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก คือ สถานะคนโสดคนไม่ชัดเจนเดือนนี้คือน่ารู้สึกว่าคำตอบของคุณน่ะ มันชัดเจนมากก็คือก็ยังคงไม่ชัดเจน ยังเป็นความรักแบบไม่ชัดเจนยังเป็นความรักแบบคนโสดอยู่ โสดที่มีให้คุย1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเก่าจบไปนะคนใหม่จะเข้ามาแต่คนใหม่เข้ามามองว่า อาจจะยังแบบ ก็ยังเป็นแบบเหมือนคุยกันไปเรื่อยๆคุณ เดือนนี้คนที่จบไปแล้วก็จบไป แล้วมีคนใหม่เข้ามาในเดือนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนกับคุณ มันจะมีคนใหม่เข้ามาแต่ว่าจะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ นะคะในเดือนนี้ ความชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะ อ่ะขอดูคำแนะนำหน่อยสิ นี่น่าแนะนำว่ากลุ่มสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยคุณไปโฟกัสในเรื่องของคำว่า หน้าที่การงานการเงินของคุณจะดีกว่าเดือนนี้นะคะ คำแนะนำในหน้าไพ่บอกว่า คำอธิษฐานของคุณจะนำพาให้คู่ของคุณมาพบกันในเร็วๆนี้ซึ่งก็หมายความว่าคนที่คุณคุยด้วยในปัจจุบันไม่ใช่คู่ของคุณ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบคนใหม่ ได้พบเจอคนใหม่ที่จะมาเป็นครอบครัวของคุณจริงๆในอนาคตข้างหน้าได้นะคะ เป็นคนที่จะแบบมาเป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยามีลูกมีเต้าด้วยกันในอนาคตนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คนที่คุยด้วยในปัจจุบันไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะก็จะไม่พูดเยอะจะเอาแค่แบบสโคปแบบชัดเจนไปเลยเนาะ อ่ะเรามาดูกันต่อที่คนมีคู่กันบ้างเนาะ คนมีคู่นะคะจะมีราศีใดบ้างนะคะ คนมีคู่นะคะจะมีราศีมีน กุม มีนกุมกันนะคะ3ราศีนี้นะคะที่ จะมีบทบาทในชีวิตของคุณนะคะ เกิดตรงกับวันจันทร์อะไรวันจันทร์เดี๋ยวนะวันอะไรเริ่มเบลอละ อัดคลิปมาแต่เช้าละอ่ะโอเคเอาใหม่ จะมีคนที่เกิดตรงกับวันจันทร์วันศุกร์ วันอังคารวันเสาร์นะคะ4วันนี้แหละนะคะที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะอันนี้คือคนมีคู่นะ อ่ะเรามาดูความรักของคนมีคู่กันบ้าง คนมีคู่ก็หมายถึงคนที่ มีครอบครัว นะคะมีครอบครัวเช่นแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันหรือมีลูกด้วยกันหรือว่า จดอะไรนะหรือมีลูกด้วยกันหรือ มีพิธีงานมงคลสมรสด้วยกันนะคะอาจจะแบบพูดลิ้นรัวๆนิดนึงนะเพราะว่า คือหน้าเริ่มเบลอแล้วคือแบบใช้สมองทำงาน ต่อกันมาหลายวันละเนาะก็ยังแบบพักไม่ค่อยเต็มที่ มาดูอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณหน่อยคนมีคู่นะคะเป็นยังไงบ้างสมหวังไหม ก็ยังคงสมหวังนะก็ยังคงดูมีความสุข ไม่ได้มีความทุกข์ใจหรือเดือดร้อนใจในเรื่องของความรักแล้วก็เขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็ เก่งด้วยแล้วก็ค่อนข้างเทคแคร์ดูแลคุณค่อนข้างดีเหมือนกันนะพิจิก นะคะอันในที่ผ่านมาดูเหมือนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย นะคะทีนี้เรามาดูกันซิว่าณปัจจุบันแล้วล่ะเป็นยังไงบ้าง นะคะ นี่น่าจะไม่บรรยายพูดแบบเป็น อะไรนะปฏิกิริยา อะไรอย่างเงี้ย reaction ของเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะน่าจะเอาแบบเนื้อๆตรงๆไปเลยว่า รักไม่รักอยู่ไม่อยู่อะไรอย่างงี้นะคะ ความรักของคนมีคู่ ก็มองว่าเดือนนี้ก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยนะคะ ต่อให้เดือนนี้คุณจะมีอารมณ์ร้อนบ้างก็ตาม คือน่ารู้สึกว่าคุณดูอารมณ์ร้อน ในบางอย่าง อารมณ์ร้อนในบางอย่าง คือค่อนข้างดูจริงจังกับการใช้ชีวิตมาก แต่ว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยน ทะนุถนอมคนที่คุณรักมากๆนะคะ ส่วนในด้านของเขาอะคือ ก็มองว่าเขาเป็นคนที่มีจินตนาการค่อนข้างสูง เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความคิดที่หลากหลาย อยากทำนู่นอยากทำนี่เยอะแยะมากมาย เขาเป็นคนที่มี beginning อะไรใหม่ๆในชีวิต มีการเริ่มต้นการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณเองก็มีความสุขที่จะประคองคนนี้เอาไว้ในชีวิตด้วยเช่นกันนะคะ เวลาคุณกับเขาคุยกันทีไรมันจะเป็นลักษณะเหมือนการสนทนากันเรื่องเงินซะส่วนใหญ่เลยเนาะ ขอดูหน่อยซิว่า เขาตอนนี้นะคะรู้สึกยังไงเกิดอะไรขึ้นอยู่เขา ถ้าตอนนี้คือน่ารู้สึกว่า เหมือนเขามีปัญหา ด้วยความที่เขาคิดอยากทำไอ้นู่นอยากทำอันนี้เยอะแยะมากมายในสมองเขาแล้วก็ ดวงเขา ดวงเนื้อคู่ของคุณไม่ค่อยดีอะคือเปิดไพ่มาเป็นไพ่เดสแล้วก็8ดาบเหมือนเขามีเรื่องให้อึดอัดใจ มีเรื่องให้ต้องหาทางออกอยากเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่าง นะคะมีการแบบเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันมีการทะเลาะเบาะแว้งกับใครสักคนหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้ในที่นี้นะคะในตอนนี้นะคะ ดวงเขาไม่ค่อยดีนะเป็นไพ่เดสแนะนำพาเขาไปทำบุญหน่อยแล้วกันนะคะ ทำบุญบริจาคโลงศพจำนวนเงิน130บาทขึ้นไปให้กับวิญญาณและญาติแล้วกันนะคะดวงไม่ค่อยดี ความรักของคุณกับเขาในเดือนนี้ คือน่ารู้สึกว่า คุณกับเขาเดือนนี้จะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นเป็นปัญหาทางการเงินในคนในเรื่องของการเงินในบ้านในครอบครัว นะคะเป็นการพูดคุยกันเรื่องเงินซะส่วนใหญ่เรื่องอื่นๆก็คือ เหมือน ไม่ใช่อุปสรรคระหว่างความรักของคุณนะคะส่วนในเรื่องของการ แพลนไปเที่ยวอาจจะมีบางคู่แพลนไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันก็ได้นะคะ ขอดูหน่อยสิ คำแนะนำ คือ คำแนะนำบอกว่า มันเป็นลักษณะเหมือนความคลั่งไคล้ความรัก คลั่งไคล้อะไรกับบางสิ่งบางอย่างมากๆขอดูหน่อยซิว่า คู่ของคุณตอนนี้ มันมีอะไรแบบปกปิดกับเราไหมปกปิดเราไหม ทำไมคู่ของคุณ ในความรู้สึกตามหน้าไพ่มันเป็นลักษณะเหมือนแบบเหมือนเขาแอบมีความ เขาเรียกว่านะมีความลับกับคุณ ไพ่เนี่ยมันลักษณะเหมือนเป็นคำว่าความเจ้าชู้ เป็นความเจ้าชู้ไม่รู้ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขาอะมันมีคำว่าความเจ้าชู้อยู่ในเนี้ยแอบแฝงอยู่ มีความเจ้าชู้แอบมีกิ๊กอะไรประมาณนี้ แอบมีกิ๊ก มันออกมาแนวเนี้ย ความรักของคุณเนี่ย อยู่กันเดือนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวนะ ทำไม คุณกับเขาอ่ะเดือนนี้อยู่ด้วยกันก็คือโอเค ยังไม่ได้มีเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้น แต่มันเป็นฟีลลักษณะเหมือนแบบจะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันก็จะเป็นแค่ปัญหาเรื่องของทางการเงินในครอบครัวเท่านั้นค่าใช้จ่ายของคนในบ้านคนในครอบครัวเท่านั้นแต่ในประเด็นของคำว่าการ แอบมีกิ๊กแบบมีกิ๊ก มีบุคคลที่สามเนี่ยมีไหมมีเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โกหกกันอยู่ในตอนนี้แอบมีกิ๊ก ไม่ใช่ชู้แต่กิ๊กนะเป็นกิ๊กไม่ใช่ชู้ นะคะมันจะออกมาแนวนี้เนาะก็ถ้าหากเขามีอะไรที่จะคุยกับคุณได้เขาจะบอกคุณว่ายังไง จริงๆอ่ะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะเวลาที่คุณเขาอยู่ห่างกัน เขาไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเวลาที่ อยู่กับคุณ นะคะเขาบอกแบบนี้เนี่ยขึ้นมาไพ่เดอะสตาร์แล้วเขาก็บอกว่า เราสองคนต่างก็รู้อยู่ว่า บางครั้งอ่ะมันก็ไม่ใช่ นี่หมายถึง ไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเธออะไรประมาณเนี้ยเหมือนเป็นการตัดพ้อเลยอ่ะเหมือนเป็นการตัดพ้อความรู้สึกเลย เขาบอกว่าเขาสงสัยว่า ตัวของคุณจะมีความสุขไหมถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาอยู่ด้วย แต่คุณก็คือสิ่งที่ที่สุดในชีวิตของเขานะ เขาบอกแบบเนี้ย นั่นหมายความว่าเขายังคงอยากประคองคุณอยู่นั่นเองนะคะ มันเป็นความรู้สึกประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเคก็ นี่น่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่แล้วกันนะคือต่อให้เขามีความลับแอบแฝงอะไรอยู่ก็ตามนะคะก็สุดท้ายแล้วคือยังไงก็มองว่าเขาก็ยังคงเลือกคุณอยู่ดีที่จะอยู่กับคุณ นะคะเลือกที่จะยังอยู่กับคุณเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่แล้วกันนะโอเคก็ขอให้ มี ศีลห้าให้ครบนะคะ แต่ละคู่เนาะจะทำให้คุณสองคนมีเกราะป้องกันในเรื่องของการใช้ชีวิตความรักนั่นเองนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ